ต้องประเมินในเรื่องของอะไรก่อนอันดับแรกครับ ความปลอดภัยนะครับ ดูก่อนนะฮะหากปลอดภัยแล้วเราจึงเข้าไปนะครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คืออะไรครับ ปลุกเรียกนะครับ ปลุกตรงไหน ตบหัวไหล่เรียก คุณครับ คุณ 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 นะครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มีคนหมดสติหยุดหายใจกรณีไทยมุง นะครับ เยอะมากนะครับ ระบุชี้ไปเลยพี่ครับ พี่เสื้อสีฟ้า ช่วยโทร 169 ให้หน่อยครับ ทีนี้ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราจำเป็นต้องโทรเองนะครับ สวัสดีครับ 169 ครับ พบคนหมดสติไม่หายใจจำนวน 1 ราย อยู่ที่ห้องประชุมชั้น 3 บริษัทเจียไต๋อ้อมน้อย ถนนอะไรครับ ถนนเพชรเกษม อำเภออ้อมน้อย จังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ผู้แจ้ง นายอนิวัฒน์จันทร์สิริ 097 342 8887 รบกวนขอเครื่อง AED ด้วยนะครับ จากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 คือการ ปั๊มนะครับ ล็อกประสานแขนตึง
ตำแหน่งคือวางชิดเส้นราวนม
นะครับ ล็อก ในขณะที่เรากดสายตา
อยู่กึ่งกลางระหว่างหัวนมทั้งสองข้างนะคะ
ชำเลืองมองที่หน้าของคนที่หมดสติตลอดเวลานะเราจะได้รู้ว่าเขาฟื้นตอนไหนนะครับ
ส้นมือวางชิดเส้นราวนมด้านล่างนะคะ
พร้อมกดครับ 1และ 2 และ3 และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10
หรือคือตรงนั้นเรียกว่ากระดูกหน้าอกส่วนล่าง
1 2 3 4 15 16 8 9 20 1 23 24 25 26 27 9 30และ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10
21 22 23 24 25 26
27 28 29 30 นะครับ
อันนี้นับข้ามไปเฉยๆนะ
กดไปเรื่อยๆนะครับ
จะเห็นไหมคะว่าตอนที่ถึง 30 จะไม่มี ลักษณะของการสั่งลา ทุกอย่างจะต้องความลึกความเร็วต่อเนื่องสม่ำเสมอไปตลอดนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับกดไปถึงกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะ โอเคไหมคะได้ไหมได้ไหมคะนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งในการวางส้นมือคือกระดูกหน้าอกส่วนล่าง
โอเคไหม ครับ
ของกระดูกหน้าอกนะคะ แต่ที่มันหายากสำหรับเราก็คือ mark ตำแหน่งไว้ให้ก็คือดูเส้นหัวนมคือเรียกว่าเส้นราวนมก็คือลากจากเส้นหัวนมข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งคือเส้นราวนมวางชิดเส้นราวนมที่เราบอกเมื่อครู่นี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ